ก่อนจะใส่บาตรเอายืดเส้นยืดสายก่อนเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ได้ได้ เอา ครับ
ใหญ่ทุกอย่างให้เต็มถนนทุกอย่าง
เอา
ครับ
นักเลงแท้ สวัสดีครับ สวัสดี แม่แม่พ่อพ่อ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านนะ วันนี้น้องดาวอาบน้ำแต่เช้า เตรียมตัวใส่บาตรนะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะทันพระอีกหรือเปล่า เอ๊ะทันทันทันดาวว่าทันทันทัน ดาวบอกทันทันทัน ดาวบอกทันครับ
เอา ยังของยัง
จังสี่ตัวเมื่อวานกินคักกินแน่ ท้องกลม ดูท้องกลม กลมเป็นลูกฟุตบอลเลยค่ะท้อง ถ้าระบบลำไส้ไม่ดีนี่เป็นเรื่องนะคะนี่ แต่บังเอิญว่าระบบลำไส้น้องดีนะ นอนตดเมิดขึ้น FC เอ้ย บางทีก็ตื่นตดตัวเองนะ ลุกขึ้นลุกขึ้นมานั่งสงสัย แล้วก็นอนต่อ
เอา นิ่ง เอา
โอ้พอขัดง่ายแน่
บน บนบน บนยกงวงขึ้น บนเอ้ยบน สูงเอ้ย เอาเอาเอา เอานิ่ง เอานี่นี่ นี่อันอันเว้ย
ใส่ตืด
เว้ย
ใส่ตืด
เอา
นั่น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  พระสิมาแล้วได้ลูก
เอา เอาลุกลุกลุก เอาเอา บน ลุกยิ้มมันหวาน
ยิ้มมันหวานยิ้มมันหวาน
เอาเอายิ้มมันหวาน เอ้ยเอา บนเอา เอา
กินแคลเซียมบักสีดาเข้าไปแล้ว ให้งาออกไวๆเด้อ เดี๋ยววันจันทร์แม่ซื้อมาให้กินอีก
กินอาทิตย์หนึ่งกินแค่อาทิตย์เดียวพอ
อาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่งก็พอ
หลาย นอนม่วนเลย เว้ย อ่ะสิบ่ไปใส่บาตรสิ เอา เอา
โอ้ มีความสุขมากเลยพ่อ พ่อขัดให้หนูทั้งวันได้ไหมอะ
เอา
ถูท้องมึงนั่นเฒ่า มีแต่ขี้ตมนั่น
เอา เอา
ท้องมึงขี้สะดือเออนั่น
หน่อย เอาไปเถอะ เอา เอา กินแตกนั่นน่ะ มันเบาเลย เอาลุก ลุก ลุก เอาพาไปกินบ้านก่อน
ลุกขึ้นทีละ
ลุกขึ้น
เดี๋ยวเร็วจะพาไปดูสวนหน้าบ้าน ลุกขึ้น
เร็วเร็ว พาถ่าย พาถ่ายดู เร็วเร็วเร็ว
ลุก ลุกขึ้น
เออ ลุก โอ้ ลุกไปเลย เออ เฮ้ย ลุกขึ้น ลุกขึ้น มาเลย มา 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 โอ้ย เฮ้ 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 อย่าเผาเข้าครัวเลย เอ้า เข้าไปเลย เข้าครัวไปเลย เอ้า
ผมพร้อมแล้วครับ ผมพร้อมแล้ว
ครับ
ผมพร้อมแล้วครับ
ครับ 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 ดังๆ ลงกันไป ลงกันไป เจ้า เจ้ากันตา เจ้า จับ จับ จับเอา จับในเมียคุณแม่ จับ จับเอา จับเอา เจ็บเอา เจ็บเอาดีๆ จับเอา
พ่อก็มาถือให้ลูกว่ะ
เจ็บ เออ เอา เอา
ไป เตรียมตัวใส่บาตรครับ
ไปเลย
พุ่น พุ่น หญ้าหวานนี่ พี่หลงนี่รู้ดีเนาะว่าเขาจะไปไหนเนาะ รู้จริงๆ ป๊าด ชิโพไหม ดูนะคะ ข้างหลัง โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ วิหน้าบ้านเรามีช้างด้วย
ลง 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 ลง
ไหนมายืนตรงนี้
เปิดเพลงเต้นออกกำลังกายยังเข้า
นู่นไปยืนตรงนู้น ตรงข้างๆช้างน้องดาวนั่นน่ะ นี่น่ะ ช้างสองตัวนี่เพื่อนน้องดาวนี่น่ะ หน้าบ้านเราสวยงามมากเลย FC ดู โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ มีฮอดม้า มีฮอดกวางค่ะพุ่น
เอาเต้นก่อน มานี่ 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 เอากล้องมานี่ มานี่ เอาเต้น เต้นก่อน เอา เฮ้ย มานี่มา พี่พ่อเปิดเพลง เฮ้ย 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 เนี่ยถอย อย่ายังไปที่หรอ ถอย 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 มาพี่ มาพี่ เอาไหม เอาไหม มาเต้นหมดก็สามดีกว่า
หมุนมา หมุนมา เต้นหล่อๆ เต้นสวย
ๆ ที่บัดนี้เสียงเพลงไหมเถ่า ไอพี่
พระอาจารย์มาเร็วๆ เร็วๆ เร็ว
เร็วมา เอา เอา ฟัง เฮ้ย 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 ก่อนจะใส่บาตร เอายืดเส้นยืดสายก่อน เฮ้ย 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 ได้ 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 เฮ้ย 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 ยังยกตะขานี่เถอะ
ขา
ใจหัวได้ไหม เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ งัด งัด บ่ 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 พระอาจารย์มาแล้ว
เอามาละ เต้นให้อาจารย์มึงเปียง เต้นให้อาจารย์มึง ฮะ หมุนมาพี่ไหม พี่ไหม มา เต้นให้อาจารย์มึงดู มาเดี๋ยวมา เอา เต้น เอา เอา เฮ้ย เอาดิ เอา เฮ้ย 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 เฮ้ย
อย่าไปใส่บาตรทั้งกะตาเด้อ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว มา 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 ลูก มา มา
มาดิ ท่าเต้นเนาะ ท่าเต้น
ท่าลิงหลอกเจ้าครับ
ท่าหากิน ท่าหากินอาจารย์ เอา หมุนนะ หมุน หมุน
พี่มาอยู่พี่นะ
ฮะ หมุน
เมตตานะ
หมุน หมุน
เอา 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 สิไปอยู่ยังจะสั่นเอา
เอา
เอาพวงมาลัย ถอย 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 โอ้ สินั่งใส่เนี่ยเลย กลางถนนเลยนะ เอา เอา สั่น เอา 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 แล้วแต่ลมเจ้า เอา
เอา
อย่างใส่เต็มถนนเลยนะ
นักเลงแท้ ดูท่าใส่บาตรนะคะ
เอาดี
นั่งบ่ได้ครับ ผมอัง
เอา
ตรงไหนก็ได้ครับ
ครับ ทำบุญเนาะ เก็บเอาดิ เฮ้ย บุญไปใส่ เออ เอา เอาไปน้องลง เดี๋ยวค่อยเต้น เดี๋ยวค่อยเต้นให้อาจารย์ดูน้องลง ครับ ครับลงดิ เนี่ย ขาถนนเป็นนะ น้องลง ครับ นอนดี นอนลง เอา เอา เดี๋ยว ดาว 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 ครับผม เอา
วันนี้เรามาทำบุญใส่บาตรนะคะ ร่วมกับคุณพระฤษยานะคะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องกองทัพนะคะ
เอา สาธุ เรียงก่อน เออ เอา เอาเต้น เต้นไป เต้นไอ้จันก่อนนะ เร็ว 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 ดีดี เอา เอาเต้นดีดี เอาเต้น เต้น เอา เต้น เฮ้ย เฮ้ย เต้น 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 เอาดีดี ดี ถอย เต้น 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 เอาเต้น เต้น เออ ถอย เต้น เต้น เต้น
โอ้ยเนาะ
ดีดี เฮ้ย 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 เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังก่อน
สาธุ แก้ว แก้วมา แก้ว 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 แก้ว
เอา เฮ้ย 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 เฮ้ย
กวนสนามแท้พ่อกับลูกนี่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
วันนี้นะคะเราทำบุญ
เฮ้ย
ใส่บาตรร่วมกับคุณพฤษยานะคะ
เอา เอา
เฮ้ยเฮ้ยแก้วน้ำแก้วน้ำ
มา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  วันมา มาเอาถุงมา
นะอุทิศส่วนกุศลให้กับ
มา
ให้น้องกองทัพนะคะ โมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ผลบุญที่เราได้ทำนะคะ ขอให้ถึงน้องกองทัพนะคะ
สาธุเอาเก็บ เดี๋ยว เป็นหายจำสวยมันนะ เอาเต้นเต้นแบบแรกกว่ามัน
มา ให้เต้นให้อาจารย์ดูแบบไหน
ยังไอ้เพียงอันยังก็ กุกอ่ะโอ้ยเอา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน มาได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย มาได้มาได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยจะขั้นยังดอกเว้ยเอาเต้น เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยดัดใจดัดใจดัด ขอทำบุญหลบเห่าเห่าเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถอยถอยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ดูขาโอ้
เฮ้ยเต้นเลยดิไปเลย เฮ้ย
ไปถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
สวัสดีครับก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ครับกัน
สวัสด
เดี๋ยวี สวัสดีครับก่อนเร็ว
เอาไหนสวัสดีครับยังไง
ครับก่อนอ้วนครับสวย
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับสวยๆเร็วครับ
คลิปวิดีโอหน้านะครับ
ครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ